สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวกรกนกประสิทธิ์นฤทธิ์ค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียน Newton Business School หรือว่า NBS อายุ 16 ปีค่ะ วันนี้หนูอยากจะมาส่งเสริมสื่อสร้างสรรค์โดยการที่ให้เพื่อนๆ เยาวชนชาวไทยทุกคนนะคะ ใช้สื่อออนไลน์โดยการที่ปราศจากจากคำหยาบคาย คำไม่สุภาพ หรือคำที่ไม่เป็นมิตรต่อผู้อื่นค่ะ โดยที่ส่งเสริมในเรื่องของ การคอมเมนต์ support กันและกัน การคอมเมนต์ให้เกียรติซึ่งกันและกัน คอมเมนต์ชม อย่างนี้ค่ะ การที่เราคอมเมนต์ในแง่ลบ คอมเมนต์สิ่งที่ไม่เป็นความจริง หรือว่าคอมเมนต์ในเชิงที่มันไม่สร้างสรรค์ก็ไม่ควรที่จะทำนะคะรณรงค์ในเรื่องของการบูลลี่ในโลกโซเชียลค่ะ เพราะว่าหนูอยากให้เพื่อนๆเยาวชนชาวไทยทุกคนนะคะ ได้มีส่วนร่วมในการสร้างสื่อที่ปลอดภัย เพื่อนๆจะได้ใช้สื่อออนไลน์กันอย่างมีประโยชน์ ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ ก็ อุ๊ย เพื่อนโพสต์รูปใหม่พอดีเลย ขอตัวไปคอมเมนต์ชมเพื่อนก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ